ก็ถือว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยค่ะเป็น กองทุนที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติ สตรีได้มีโอกาสมาใช้เงินทุนในการไปประกอบอาชีพ ไปช่วยเหลือในชุมชนรวมตัวกันผลิตแปรรูปเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดรายได้นะคะดังนั้นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจึงเป็นกองทุนที่สร้างความสุขในชุมชนอย่างแท้จริงและยั่งยืนด้วยค่ะ
ชื่อณัชชาขำเขียวค่ะ กลุ่มสตรีรวมใจสร้างสินค้าเกษตรปลอดภัยค่ะ ปลูกผักหลากหลายค่ะ ที่แรกเลยดั้งเดิมเลยก็ปลูกปลูกด้วยตัวเองค่ะ ปลูกคนเดียว แต่ทีนี้ว่าไปอบรมบ่อย ไปเจอพัฒนาชุมชนเขาแนะนำค่ะว่ามีกองทุนบทบาทสตรีดอกเบี้ยต่ำ ป้าอยากจะได้เงินทุนมาทำทุนไหมปลูกผักไหมอะไรไหมเนี่ยค่ะ ก็รวมกลุ่มกันได้ห้าคนค่ะ ก็กู้มาปลูกแคนตาลูปค่ะ ก็ขาดทุนต่อมาก็มาถามพัฒนาชุมชนว่าเราจะเปลี่ยนเป็นผักได้ไหม เขาบอกได้จ้ะ ก็เลยไปถามสมาชิกในกลุ่มว่าเราจะสู้อีกไหมทีนี้เราจะเปลี่ยนแนวทางเป็นปลูกผักหลากหลาย สมาชิกก็บอกสู้
อยู่กลุ่มนี้ตั้งแต่เริ่มเลยจ้ะสองสามปีแล้วมั้ง ปลูกเพื่อพริกสวนครัว ของที่เราขายได้อะ เราอยู่กับพืชผักเนี่ย เราเห็นแล้วเราสบายใจ เพราะเราทำของเราเองเรากินได้สะดวก บางทีเราไปซื้อเข้ามาเนี่ย กินยามันเข้าจมูกเราเรารู้สบายใจ พอให้เราอยู่ได้ ไม่ต้องไปขนฝายที่ไหน เราก็ไม่ต้องไปหากินไกลทำเองปลูกเอง
ตอนนี้ก็เก็บไปได้หกเจ็ดพันบาทแล้วค่ะ เฉพาะดาวเรืองอะค่ะ ดอกแรกเลยดอกใหญ่จะได้บาทยี่สิบค่ะ อันนี้มะระขี้นกพันลูกใหญ่ค่ะ ตัวผู้จ้ะ โลละส่งส่งเขากิโลละสามสิบจ้ะ อันนี้มะเขือเปราะ พริกขี้หนูตอนนี้ราคาแพงจะโลโลละร้อยกว่าจ้ะ เพื่อจำหน่ายให้ชาวบ้านในละแวกบ้านเรา แล้วก็ถ้ามันเยอะเราก็ส่งแม่ค้า แล้วก็วันอาทิตย์เราก็ไปขายตลาดนัด ชาวบ้านแถวนี้เขาชอบกินพืชผักของเราค่ะ เป็นสินค้าปลอดภัย เราก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ เตรียมดินไถดินตากไว้สักประมาณครึ่งเดือน แล้วถึงจะลงผลผลิตจ้ะ เพราะว่าเราจะได้ฆ่าเชื้อในดินด้วย เราจะต้องขุดหลุมเตรียมดินตากแดดไว้ประมาณสิบห้าวัน
เราภูมิใจสิเพราะว่าเราได้ทำของดีๆให้ชาวบ้านเขาได้รับทานกันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าอย่างเราไปใส่สารพิษ เราเอาไปขายแล้วถามว่าเราสบายใจไหมเราจะกินได้ไหม ไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้แล้วเราไปให้คนอื่นเขากินมันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ประมาณสองปีสามปีได้แล้ว ก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ทำงานโรงงานนะเนาะเข้ากะ เช้าหกโมงนี่ไปแล้วเย็นสามสี่ทุ่มกลับ ก็กลางวันก็นอน ไม่มีเวลาทำอะไรทำงานหัวหกก้นฟิตไม่เคยรู้ว่าเขามีกลุ่มบทบาทสตรี มีแบบมีการกู้ยืมเงินดอกเบี้ยต่ำเนาะ มาออกงานมาก็มาปลูกผักอะไรก็ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้น ได้มีเวลา เออรู้ว่าตรงนู้นเขามีความรู้ให้เราเนาะ พอมาจุดนี้เราก็ขอขอบคุณกลุ่มบทบาทสตรีและพัฒนาชุมชนเนาะที่ให้เรามีความรู้ และก็อยู่ใกล้ลูกใกล้เต้าอะไรมากขึ้นไงแบบมีความสุขในชุมชน
อยากขอบคุณที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเราที่สนับสนุนเราให้มีโครงการนี้ขึ้นมา แล้วเขาติดตามดูตลอดว่าโครงการไปได้ไหมป้าไปไงอะไรต่ออะไร เราก็ชอบว่าเออเขาเอาใจใส่เราดี
ก็ประสบผลสำเร็จค่ะ ทางจังหวัดก็ได้ให้ไปประกวดค่ะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศพืชผักปลอดภัยเนี่ยค่ะก็ผลงานที่เราทำค่ะ ก็อยากขอบคุณค่ะ ที่ มีกองทุนดีๆบทบาทสตรีและพัฒนาชุมชนที่มีโอกาสให้พวกดิฉันกลุ่มสตรีรวมใจปลูกพืชผักปลอดภัยได้มี